ผมที่บริเวณน้องชายเนี่ยมันหงอก
ที่อวัยวะเพศคุณอาจจะมองเห็นบนผมคุณลองให้คนดูนะคะ
<chuckles>
อาจจะมีด้วย
ค่ะ อายุ 30 ปีเองครับ ผมน้องชายเนี่ยข้างล่างมันหงอก ทั้งๆที่บนหัวเนี่ยมันยังไม่มี ทำไมถึงเป็นแบบนั้นค่ะ
ผมกับขนในร่างกายเนี่ยนะคะ
<chuckles>
ผมก็คือขนชนิดหนึ่งมันจะงอกไปพร้อมกัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ก็เป็นไปได้เพราะชัญวลีเจอคนไข้ที่หัวงอกแต่
อืม
ขนที่อวัยวะเพศไม่งอกเลย
อืม ค่ะค่ะ
นะคะ ดังนั้นก็เป็นไปได้ ดังนั้น เกิดความไม่เข้ากัน แต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมขน นะคะ ตรงผมจะงอกเร็วกว่า ขนตาขนคิ้วนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ขนที่อวัยวะเพศหรือขนหัวเหน่านั่นเองนะคะ แต่ก็เป็นไปได้หมดนะคะ แล้วก็ 30 ปี คุณบอกว่ามีขนที่อวัยวะเพศคุณอาจจะมองเห็น บนผมคุณลองให้คนดูนะคะ
<chuckles>
อาจจะมีด้วยแต่เรามองไม่เห็นของตัวเราเอง
ค่ะ ค่ะ
เราจะเห็นที่อวัยวะเพศถ้าเราสังเกตนะคะ ดังนั้นส่วนใหญ่มันจะไปพร้อมกัน
ค่ะ
ลองตรวจสอบดูนะคะ
รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร